วันหยุดนะครับผม ก็อากาศร้อนก็ช่วงนี้ภูเก็ตฝนไม่ตกหลายวันมากเลยนะ ปริมาณน้ำในเขื่อนยังน้อยอยู่เลยครับฝนตกน้อย มีน้ำน้อย อากาศก็ร้อนๆนะครับเริ่มร้อนขึ้นมาอีกแล้ว อืม วันนี้วันหยุดหนึ่งวันนะครับสองวันว่าจะไป ตะลอนตะลอนหน่อย ตัวผม <laughs> พอมีวันหยุดที่ เรียกว่าพอ อ มี นอนเต็มอิ่มนะก็รุ่งขึ้นอยากอยากจะไปเที่ยวแล้วนะครับ ก็ไปพังงานะครับไป ว่าจะไปตะลอนตะลอนที่เดิมๆที่เคยเที่ยวแล้วนะแต่ด้วยความที่มันอยากไปเที่ยวอยู่นะแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละฤดูกาล แต่ละเดือนที่ไปมันมันมัน มันต่างกันนะต่างกัน อ่าเจอสิ่งที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างได้ดังใจบ้างไม่ได้ดังใจบ้าง ที่คาดหวังไว้จะได้บ้างไม่ได้บ้างก็ นะเราก็ไปเผชิญกับข้างหน้า มีความสุขที่อยากจะไปบางทีนะครับวันนี้ก็มีว่าช่วงเย็นวันนี้มันจะขึ้นเขาไข่นุ้ยตอนนี้บ่ายสองแล้วครับสามสี่ห้าผมจะไปเรื่อยๆครับกะไว้ ได้น้ำมันมาประมาณ <laughs> ครึ่งถังครับผม สามสิบสามสิบลิตรครับสามสิบลิตร ได้มาสามสิบลิตรก็ พอสำหรับการเที่ยวครั้งนี้ สามสิบลิตรพอสำหรับการเที่ยวครั้งนี้ รถเยอะรถเยอะ <coughs> อ่า ใส่ไป หนึ่งพัน บาทนะได้ประมาณสามสิบลิตรสามสิบลิตร โดยเฉลี่ย แล้วก็ จะเรียกไงดี ตัวของ สะสมแต้มนะครับสะสมแต้มผมใช้บางจากเป็นตัวหลักนะครับแล้วเติมก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆ ใช้ตัวบางจากเป็นตัว <coughs> ฐานหลักในการสะสมแต้ม แล้ว รอบนี้ได้มา หนึ่งพัน หนึ่งพัน แต้มนะครับ หนึ่งพัน แต้มก็ แลกได้ สองร้อยบาท ถือว่าเซฟค่าน้ำมันไปสองร้อยนะครับผมจ่ายเงินแค่แปดร้อย แต่การแลกของผมไม่รู้ว่าของปั๊มอื่นการแลกบัตรจะเหมือนกันไหมของบางจากเนี่ย สะสมแต้มใช้เบอร์โทรอะไรต่างๆในการสะสมได้แต่ตอนแรก แลก แลกแต้มคุณต้องมีบัตรนะครับ บัตรต้องมีติดห้ามหายนะไม่นั้นตอนแรกนี่จะลำบาก ต้องทำบัตรใหม่อะไรต่างๆต้องใช้บัตรในการแลกครับพอใช้บัตรเสียบการ์ดของเขาปั๊บก็จะแลกได้ง่ายแต่ตอนสะสมแต้มนี่เราบอกเบอร์โทรไปได้เลยนะเบอร์โทรของเราที่แต่ตอนคุณแลกแต้มคุณต้องใช้บัตรเนี่ยได้มา ลดไปสองร้อยส่วนลดการแลกคะแนน ถือว่า เอาเอาตามจง <laughs> ตามตรงตามตรงนะครับ ถือว่าดีนะ เพราะว่าสายถ้าเกิดสายไหนที่ต้องใช้ น้ำมันรถอยู่แล้วเนี่ย สะสมไปไว้เนี่ย ไม่เสียเปล่า เพราะ ตอนคุณไปเติมเนี่ย คุณต้องใช้อยู่แล้วไง เพราะว่าเราไม่ใช่ไปไปเติมทิ้งเติมขว้างนี่ฮะเราเติมเราใช้อยู่แล้วแต่ถ้าเติมแล้วสะสมไปเรื่อยๆ มันดีกว่า เพราะยังไงคือสะสมสะสมแล้วก็ ครบแต้มมันก็ได้ทั้งส่วนลด นะผมถือว่า เพราะเราใช้ต้องใช้อะเราต้องใช้นะ เราสะสมไปเรื่อยๆ เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ได้แต้มมา โอ้ ตั้งสองร้อยบาท สองร้อยบาทสำหรับ ใช้ได้อยู่นะหลายลิตรอยู่ถ้าตีตอนนี้ก็คือ หนึ่งลิตรสองลิตรสามลิตรห้าห้าหกลิตรอะท่าน สองร้อยบาทได้ห้าหกลิตรอะครับ เออตอนนี้ใกล้ถึง ด่านนะครับด่านท่าชัดชัย ถึงด่านท่าชัดชัยขับเรื่อยๆครับผมขับอยู่ไม่เกินแปดสิบนะ ห้าหกสิบเจ็ดสิบ <laughs> เห็นว่า ถ้าไม่ทำความเร็วก็มันไปช้านะไปช้าเพราะขับสักร้อยกว่าร้อย ร้อยกว่ากว่าแปดสิบเก้าสิบร้อยมันก็เร็วหน่อย นั่นแหละครับรู้สึกของรถยนต์ คนขับรถยนต์บ่อยๆก็จะรู้ว่าถ้าคุณขับต่ำกว่าแปดสิบเนี่ยโอ้หกเจ็ดสิบเนี่ย ช้ามากนะสำหรับรถยนต์เพราะว่าเนี่ยขับไปก็เปิดแอร์ แล้วก็เปิดเพลงฟังไปเรื่อยๆรู้สึกช้า แต่ถ้าใช้ประหยัดน้ำมันมันต้องอยู่ในระดับงั้นนะคือไหลไปเรื่อยๆนะครับทางไม่ได้ ทางไม่ได้ไต่ขึ้นเนินลงเนินอะไรเงี้ย ออกจากภูเก็ตเนี่ยไปถึงตัวของสะพานท่าชัดชัยเนี่ยโดยประมาณโดยประมาณสักประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่ากิโลได้นะโดยประมาณโดยประมาณ นะประมาณห้าสิบกิโลนะ ผมไปเขาไข่นุ้ยอยู่ทุ่งมะพร้าว ระยะทางจริงเดี๋ยวไปดูว่ามันสักกี่กิโลกันแน่นะครับ อัตราค่าสิ้นเปลืองของรถผมเนี่ยอยู่ประมาณถ้าขับอย่างเงี้ยสิบเอ็ด ถึงสิบสองนะ สิบสองกิโลลิตรโดยประมาณนะครับ พอรถมันก็ก่อมากด้วยความที่ว่า ผมอะเป็นสาย เรียกว่าไม่ได้เน้นการทำคอนเทนต์แบบ ตามใจผู้ชมหรืออะไรต่างๆไปหาคอนเทนต์ นะผมเป็นคอนเทนต์สไตล์คือผมไปเที่ยวอยากไปเที่ยวจริงๆ พออยากออกเดินทางแล้วอยากไปเที่ยวอ่ะ พออยากออกเดินทางและอยากไปเที่ยว เราก็ไปเที่ยว และก็ถ่ายบรรยากาศที่เราไปเที่ยวแบบที่เราชอบ มันเลยไม่ตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับไม่ตอบโจทย์เพื่อนๆเพราะว่า เราไม่ได้เอ่อนึกคนคนดูเป็นตัวหลักหลักๆเพราะว่าผมไม่สามารถทำได้ คือค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ย ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายผมเป็นมนุษย์เงินเดือนมัน ถ้าผมไปเที่ยวตามที่ผมชอบและผมถ่ายบรรยากาศมาได้ผมก็ได้แค่เท่านั้นแหละครับ ประมาณนั้น โอ้ หาดทรายแก้วนะวันนี้ เวลาขึ้นแรงๆเนี่ยหาดทรายแก้วเนี่ยน้ำจะทะลุขึ้นมาถึงถนนเลยนะ ถนนตรงนี้ทำบ่อยๆนะเพราะน้ำมันซอกขึ้นมา เดี๋ยวไปดูกันสักหน่อยเนี่ย คลื่นแรงมากท่าน หน้า หน้านี้แน่ หน้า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 โลของภูเก็ตนะครับภูเก็ตหน้าโล เดี๋ยวออกนิดก็จะถึงสะพานสารสินครับ วันนี้ไปแบบเรื่อยๆนะ เพื่อนนะเพราะว่าผมมีจุดมุ่งหมายมีที่นอนอยู่แล้วต้องไปหาที่นอนที่ เขาไข่นุ้ยนะครับผม ออกไปตะลุยเขาไข่นุ้ยอีกแล้วครับ อ่าโอ้โหคลื่น โอ้ยกลิ่นนะกลิ่นทะเลเนี่ย ขาวคลุ้งเลย <laughs> ไอ้ลูก อ่าลูกอะไรแล้วเนี่ย อึช ใหญ่เป้งๆอะลูกเตยลูกเตย นะเป็นผมเนี่ยลูกต้นเตยเนี่ยแหละเนี่ยนั่นต้นของเขา นี่ลูกเขา โอ้ เหมือนสับปะรดเลยนะ <laughs> ดูถ้าดูเผินๆดูไกลๆเหมือนสับปะรด สับปะรด <laughs> สับปะรดลูกเตยครับผม ลูกปักเป้งเลยนะ นี่ลูกต้นเตย ตบ อากาศดีครับ โอ้โหด้านดูคลื่นสิครับ โอ้ย นี่ฮะ การเซาะชายฝั่ง นี่การเซาะชายฝั่งของจริงนะท่านนะ ดูหลักฐานเลยหลักฐานชัดเจนมาก เซาะเข้ามาเรื่อยๆครับ ไม่รู้วันละกี่เซนกี่เซนกี่เซนแหละแต่เซาะเข้ามาเรื่อยๆนี่คือหลักฐานที่ชัดเจนต้นไทรที่มันเคยอยู่ ต้นไทรที่มันเคยอยู่ เหตุใดมันถึงล้ม มันโดนเซาะรากจนมันล้มมาท่าน คลื่นแถวนี้หน้าช่วงหน้า คลื่นเบามันก็พอได้ชมมากกว่านี้นะครับ พอพอได้เล่นน้ำอยู่นะเล่นได้แต่ลงไปลึกไม่ได้มันมีโขดหินเยอะครับโขดหินปะการังแบบไอ้ปะการังตายโขดหินตายอยู่แนวแนวชายหาดเยอะ นี่ท่านดูหลักฐานเลยต้น ต้นไทรพวกนี้ เมื่อก่อนมันก็เหมือนต้นพวกนี้ครับ มันอยู่เข้าไปเยอะอยู่ นะชายหาดตอนนี้น้ำมันมาเรื่อยๆครับ ก็ไปเรื่อยครับหลักฐานมันมีอยู่ว่าเรื่องพวกนี้ เรานะธรรมชาติครับผม น้ำทะเลหนุนหรือคลื่นลมแรงหรือน้ำแข็งละลายก็แล้วแต่แหละฮะ แต่เรื่องพวกนี้มัน มันบ่งบอกนะ ถ้าถามผมมันเข้ามาเยอะไหมมันก็เข้ามาเรื่อยๆแต่ถามว่า ผมว่าไม่รู้สินะผมผมบอกเป็นตัวจำนวนเม็ดไม่ได้เพราะว่าเรา เราอยู่แบบเนี้ย ผ่านเส้นทางนี้มาเป็นยี่สิบสามสิบปีแล้ว นะในช่วงยี่สิบปีที่ผ่านมามันก็เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เพราะถ้าเราตี เราตีตัวถนนนี้เป็นหลักอะ เพื่อนๆ ถนนเนี้ยสร้างขึ้นมา อ่าช่วงที่ทำสะพานแล้วนะพอทำสะพานแล้วถนนก็สร้างขึ้นมา แล้วพอสร้างขึ้นมา มันก็เข้ามาเรื่อยนะครับเข้ามาเรื่อย เอาเอาตามคาดเดาของผมนะผมว่าเข้ามาสักประมาณสัก สิบ สิบกว่าเมตรถึงยี่สิบเมตรนะผมตีว่ายี่สิบถ้าตีกลมๆนะ ยี่สิบเมตร เพราะมันมันออกมาได้ได้ได้ไปมากกว่านี้อ่ะ อันนี้คือ มันต้องไปวัดจากอ่าอ่าแผนภูมิ แผนภูมิแผนที่ทางอากาศที่ เมื่อนี้ปีหกเจ็ดสองห้าหกเจ็ดใช่ไหมลองไปย้อนไปดูปีสองห้าหกสิบเจ็ดปีที่แล้วหรือ ปีสองห้า ห้าเจ็ดยี่สิบสิบปีที่แล้วห้าเจ็ดอ่านี่หกเจ็ดอ่าหรือสองห้าสี่เจ็ดดูผมว่าน่าจะยี่สิบเมตรได้ นะแต่ความคิดผมนะ ถ้าไปวัดยังไงวัดกันได้แต่ถ้าจากการคะเนผมว่าจะยี่สิบเมตรได้ ถ้าขึ้นวันไหนแรงๆก็ซัดมาเต็มๆ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับผมยินดีต้อนรับสู่พังงานี่เข้าเขตพังงากันแล้ว อำเภอ ท้ายเหมืองแย้ว นะครับนี่กำลังวิ่งเข้าอำเภอท้ายเหมือง ตัวของตลาดเลยตลาด นี่ตลาดท้ายเหมืองนะครับ ตลาดท้ายเหมืองก็เป็นตลาด ที่เรียกว่าตลาดชุมชนแล้วกัน นะครับคนที่อยู่ก็ <coughs> คนชุมชน นะครับคนชุมชนแล้วกัน ไม่ได้คึกคักอะไรเป็นพิเศษ ช่วงเทศกาลถือศีลกินเจจะคึกคักสักนิดหนึ่งแต่ช่วงธรรมดานี่ก็ ตลาดชุมชนครับ ตลาดของชาวบ้านทั่วไปที่เขาอยู่ ธุรกิจของฝั่งนี้ก็ชาวสวนชาว ชาวสวนชาวไร่นะครับ นาไม่มีแล้ว นะก็จะเป็นชาวสวนชาวไร่ ขนมของกินก็เป็นพื้นบงพื้นบ้านนะครับ มีร้านรวงเยอะแยะอยู่เหมือนกันนะที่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 เป็นร้านขายแบบ อ่าเจมๆนะไอ้นั้นคนไปติดตามช่องที่เขา เรียกว่าอะไรฮะ อ่าพากินพาเที่ยว นะเขาจะหาสถานที่พากินกัน แต่ถ้าช่องผมเนี่ยต้องทำใจนิดนึงใครดูช่องผม ผมไปเที่ยวอะครับผมไปเที่ยว และผมได้ถ่ายทอดบรรยากาศ สถานที่ คุยเรื่อยเปื่อยเมามอยมาให้เพื่อนๆดูกัน เนี่ยครับเข้าทาง ชายหาดท้ายเหมืองนะชายหาดท้ายเหมืองก็มีประเพณีตัวปีละครั้งหลักๆงานประจำปีของเขานะ งานประเพณีปล่อยเต่า นะครับสนุกนะแต่ เราอายุมากขึ้นเราคงจะไม่สนุกเหมือนกับตอนที่เราเป็นวัยรุ่นกับเป็นเด็ก มรสุมนี่เออคลื่นนี่อืม ถึงใจแล้วครับถึงใจเนี่ยส่วนส่วนข้างหน้านี่ครับผม ตรงนี้ชาวบ้านตรงนี้ก็วางตรงวางเต็นท์ได้นะครับปักเต็นท์ได้ทั้งนั้นเลยครับมันเป็นชายหาดสาธารณะนะคุณมากางเต็นท์นอนเนี่ยไม่น่ามีปัญหาหรอก เนี่ยสวยๆอยู่ที่เห็นนะครับ พื้นหญ้านะแต่พื้นหญ้าตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้ เขาจะมาไล่ที่ไหม ถ้าเป็นพื้นหญ้าไง แต่มาเที่ยวเนี่ยสบายครับแต่ตรงข้างหน้าเนี่ยมันมีที่ลานจอดรถอยู่กว้างเยอะเนี่ยสวนสน ตอนนี้ผมมาบ่ายกับสี่โมงไม่รู้ว่าลานค้ามาตั้งอย่างปีลักณท้ายเหมือง <laughs> นี่ ชายทะเลท้ายเหมืองครับผม ตรงนี้เห็นไหมสามารถเอารถเข้าไปได้ชายหาด ยาวๆนู่นตรงนู้นขายของครับตรงนี้ยาวๆเลยนะ ตรงนี้สามารถเอารถเข้าไปได้นะครับ ใครมานอนในรถ สวยนะฮะหาดท้ายเหมืองสวยมากท่าน นี่ไม่แนะนำนะครับคนที่ อ่า คุณเข้าไปได้เลยครับเข้าไปได้เลยคนที่มีรถที่เป็นรถนอนรถอะไรต่างๆชายหาดท้ายเหมืองเป็นชายหาดที่สวยๆมากๆนะครับยาวๆแล้วก็ ไม่มีเรื่องของ อะไรต่างๆที่มัน ยังไงดีฮะเราจะพูดไงดีมันสามารถเข้าไปจอดนอนได้ไอ้ โอ้ยตรงนี้เห็นไหมร้านขายของร้านกาแฟ เดี๋ยวจะจอดตรงนี้ครับผมไปหาข้าวโพดข้าวโพด สักหน่อยแน่บรรยากาศดีครับนี่ที่ทำการอบตท้ายเหมืองนะครับผม เขาไม่ได้มาซีเรียสเรื่องเอารถเข้าไปจอดเลยเลยนะที่นี่ ถือว่าดีเลยครับนี่ร้านขายของยาวๆ ผมก็จอดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเดินดูร้านค้าสักนิดผมจะซื้อข้าวโพดนะข้าวโพดหรืออาจจะเป็นผลไม้ก็ได้ ชายหาดท้ายเหมือง ที่ผมบอกอาหารนี่จะยาวๆยาวมาก เริ่มเลยโน้นไปไกลโน้นเลยผมว่าสัก ห้าหกกิโลได้มั้งก่อนจะเข้าเขตของอุทยานนะอุทยานจะเป็นเขตที่ต้องเข้าที่เขาต้องจ่ายค่า ถ้าเป็นอุทยานคุณต้องจ่ายค่า อุทยานเข้าไปข้างในแต่ข้างในมีลานกลางเต็นท์มีอะไรต่างๆเยอะ นะครับ บ้านผมมีที่เที่ยวเยอะนะ <laughs> พังงาที่เที่ยวเยอะครับ เดี๋ยวจะมาเดินดูของอีกทีหนึ่งพาดูชายหาดก่อน เนี่ยขับรถเข้ามาได้นะครับตรงนี้คุณเข้ามาได้เลย มุ่งหน้าไปได้เลย คุณเลือกมุมไหนที่คุณชอบอ่ะเข้าได้เลยจริงๆครับผม จะเป็นพื้นหญ้าจะเป็นตรงโน้นจะเป็นตรงนี้ นี่ถ้าผมมานอนนะ แต่หลักอะเราไม่ค่อยเห็นคนมากางเต็นท์ด้านนอกเพราะว่ามันไม่มีห้องน้ำหนึ่งไม่มีห้องน้ำของใครที่เป็นรถรถเข็ม เลือกบรรยากาศได้เลยเพราะข้างนอกเนี่ยคุณสามารถทำอาหาร ปิ้งย่างอะไรได้นะครับ เขาไม่มากวนว่าเออไม่ได้ไม่ได้อย่างเงี้ยแต่ความปลอดภัยของตัวเองแต่ถ้าเข้าอุทยานข้างในอ่ะ มันทำอาหารไม่ได้ ทำได้เฉพาะตรงโซนที่เขาให้ทำ ตรงนั้นมันแค่ทำพวกอะไรอ่ะปิ้งไอ้ต้ม อุ่นอะไรโอเคแต่ปิ้งย่างที่ทำเป็นเรื่องเป็นราวอ่ะเขาไม่ให้เราทำนะมันเป็นกฎของอุทยาน แต่มาเนี่ยท่านดูดิบรรยากาศดีไหมล่ะ อ่า เห็นไหมข้างในเนี่ยเหมือนกับรถมาวิ่งอยู่ เพราะเวลามีงานเขาจัดงานนะเต็มเลยครับตอนนี้ นี่ฮะรถเข้ามาวิ่งได้ แล้วคุณเลือกกันสิครับซุ้มไหนซุ้มไหนเนี่ยตรงนี้ก็มาจอดกินส่วนมากคนพื้นที่แถวนี้ก็มาจอดกินกันบรรยากาศชิลๆนะแล้วก็กินแล้วก็ไปแต่คนมีรถที่สามารถมากางตรงกลางเต็นท์ทำได้นะครับทำได้ นะเขาไม่ได้อนุญาตเป็นเรื่องเป็นราวแต่ทำได้ครับข้างนอกแต่ต้องห้องน้ำของตัวเองเลยชายหาดเดียวกันครับยาวๆเข้าไปถึงโน้นเลยครับ เนี่ยหาดท้ายเหมืองมุ่งไปท้ายเหมือง ถ้าผมบอกชื่อนะชายหาดท้ายเหมือง ชายหาดบ่อดานชายหาดนาใต้เขาปีหลาย นั่นแหละเข้าท่านุ่นครับแล้วพอไปฝั่งโน้นมันจะเป็นของ หาดทรายแก้วแบบเดียวกันครับแต่ท้ายเหมืองมันจะดีหน่อยหนึ่งที่ นี่คุยกันตามจริงนะมันเหมือนกระจ่าท้ายเหมืองเนี่ยมันไม่ได้ล้ำนะ มันไม่เข้าถึงต้นไทรอ่ะ เออต้นสนต้นสน คลื่นแรงนะครับอันตรายเรื่องของการเล่นน้ำเหมือนกันฝั่งเดียวกันครับแต่ว่า มันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ลุกล้ำมากเหมือนกับ ฝั่งของ แต่ก็มีการกินพื้นทรายเหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้ลุกล้ำมากเหมือนฝั่งของ หาดทรายแก้วจะเห็นชัดไอ้นี่ผมเห็นไม่ชัด ถนนมันก็ประมาณนี้อยู่แล้วก็ความกว้างก็ประมาณนี้อยู่นะถ้าดูด้วยสายตาแต่ผมว่ามันมันมันลุกล้ำเข้ามานะ <laughs> มันลุกล้ำเข้ามา เพราะว่าธรรมชาติสายคลิปคลิปครับสายคลิปคลิป สายมีรถเองมาเที่ยวได้นะครับ ช่วงอ่าขึ้นลม ไม่แรงขนาดนี้ สวยมากกว่าอ่าไอ้นี้ก็สวยแต่มันขึ้นลมเล่นน้ำไม่ได้ ใครมีน้ำเองใครมี รถเองด้านนอกถ้าคุณจะทำอาหารด้วยฮะแนะนำได้ข้างนอกเนี่ยเต็มเต็มเลย ล่มต้นไม้เช้าเย็นมีคนมาวิ่ง ชิลครับบรรยากาศชิลท้ายเมืองหาดท้ายเหมืองดี ดีสุดๆเดี๋ยวไปดูร้าน ผมจะเจอข้าวโพดไหม ระวังรถติดลมเหรออ่ารถติดลม ถ้าเข้ามาพื้นทรายเนี่ยต้องติดลมนะ พื้นต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ถ้าเข้าไปเยอะๆติดลมแต่ที่พวกนี้วิ่งได้ สวยครับสวย ชายทะเลมันมีความเป็นไอทะเลอากาศสดชื่นไหมอากาศทะเลครับ ช่วงหน้ามีคลื่นเยอะๆนี่คุณต้องทำใจเรื่องของกลิ่น กลิ่นไอทะเลจะมีความคาวของทะเล ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นหน้าที่ น้ำหน้าหายอ่า สดใสหน่อย ช่วงมรสุมอันนี้ช่วงมรสุมครับต้องทำใจ เนี่ยไม่ได้จับผลยากจะไปเที่ยวไหนครับเนี่ย ไปไม่รอดไปไม่รอดสิ โอเคเดี๋ยวดูกัน มีผักบุ้ง มีหน่อหน่อตองต้ม มีผักกับมีผักมีผลไม้ด้วย อันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย
อ่าตลาดมาลี
อ๋อสลัดตุมาลีเลย
จ้า
อ๋อมีบอกปอกแล้วกับบอกไม่ปอกทีขายยังไงครับเนี่ย
อันนั้นถุงห้าสิบ
อ๋อที่ปอกแล้วห้าสิบอันที่ไม่ปอกดีฮะ
ค่ะ โลละแปดสิบบาท
โลแปดสิบบาท
ค่ะ
สละมาลี โอ้มีฝรั่งนะฝรั่งขายยังไงฮะ
ฝรั่งกิมจูโลเจ็ดสิบ
โลเจ็ดสิบฝรั่งก็น่ากิน วันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บนะครับขอเดินดูแป๊บหนึ่ง
จ้าจ้าจ้า
เนี่ยของพื้นบ้านเยอะๆของสวนของที่เขาเอามาขายเองแหละ นี่สายทัวริง อืมภูเก็ตด้วยครับท่าน ไปไปภูเก็ตด้วยสายทัวริงทัวริงทัวริง เยี่ยมเลย โอ้เห็นไหมสายทัวริง วันหยุดเราก็ออกไปกัน ก็ราคาขายเป็น standard นะไม่ได้ไม่ได้ถูกกว่าตลาดนะครับไอ้กิน ฝรั่งกิมจูก็ตลาดก็ราคาเดียวกัน ที่นี่ไม่ได้ถูกกว่าตลาด เดี๋ยวซื้ออะไรสักโลดูก่อน ผมหาข้าวโพด ข้าวโพดต้มต้องมียาวไปเลย ไม่มีข้าวโพดไม่มีข้าวโพดผมหาข้าวโพดต้ม มีน้ำมะพร้าวมีส้มส้มกินข้าวโพดต้มไม่มีข้าวโพด ลอยสามสิบ
จ่ายค่ะ มาเที่ยววันอาทิตย์โต
ง่ายกับป้อมไม่จบกันตัวอาทิตย์
อ๋อ <laughs> คนเยอะร้านค้าเยอะ
<laughs> คนเยอะ แต่ ป้อมจบเสียวันธรรมดา จะยึดวันธรรมดาเนี่ยเที่ยวสบาย
อ๋อ อ๋อ วันอาทิตย์นี่รถก็ติดนะ
รถเยอะคนเยอะสถานที่สถานที่เที่ยวคนไปร่วมกันทั้งปี
จ้า
พอเข้ายึดวันอาทิตย์ส่วนใหญ่
จ่ายจ่ายจ่าย มันไปหนังกินข้องนี้พอจะได้กินวันอาทิตย์นั้นคนมันเยอะ
ลอยตามทริปนะครับ
จ่ายค่ะ
ซื้อแล้วเสบียงนี่ซื้อผลไม้ขอบคุณครับ
จ้า จ้า
เราไปเที่ยวกันต่อ ได้ละฝรั่งกับอันนี้ไม่ต้องแกะ ฝรั่ง นะเขาขายกันสวนเพื่อนบ้าน ที่เขาขายนั่นแหละ ในสวนน่ะหวานบ้างไม่หวานบ้างอุดหนุน สินค้าชุมชนครับ <coughs> หลักๆอุดหนุนสินค้าชุมชน <coughs> เดี๋ยวไปกันต่อเดี๋ยวไปถ่ายเส้นทางขึ้นเขาไข่นุ้ยอัปเดตปี อ่าหกเจ็ดกันอีกทีหนึ่ง แต่หาดท้ายเหมืองนะครับขอแนะนำ สายที่มีรถนอนเองหรือสายเต็นท์เองคุณชอบถ้าต้องการไฟฟ้า ต้องการไฟฟ้าห้องน้ำ แนะนำในอุทยานนะครับอุทยานหาดท้ายเหมืองน้ำตกลำปีหาดท้ายเหมืองอยู่ข้างในเข้าอีกประมาณสัก สี่ถึงห้า กิโลมั้งข้างใน มีไฟฟ้าให้ใช้ อุทยานมีไฟฟ้าให้ใช้นะครับมีห้องน้ำให้ใช้ที่นั่นมีไฟฟ้าเสียบปลั๊กได้เลย เป็นอุทยานที่มีไฟฟ้าบางอุทยานไม่มีไฟฟ้าเสียบตามแหล่ง นั่นจุดกลางเต็นท์มีไฟฟ้านะครับอุทยานที่นี่ไปดูคลิปก่อนผมได้ผมใช้ไฟฟ้าอยู่ แต่ต้องคุณต้องหาสายไฟพ่วงไว้นะครับอืมแต่ถ้าใครที่ชอบแบบอิสระย่างปิ้งอะไรข้างนอกง่ายๆแบบนี้ข้างนอกนี้เลยครับ เขตนี้เลยจัดไปเลยครับท่าน ยาวๆจัดได้เองเลยนะ โอเคเดี๋ยวไป ตามเป้าหมายนะครับวันนี้ ยาวไป